สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในซีรีส์สอนเทรดบิตคอยน์เปลี่ยนมือใหม่ให้กลายเป็นเมพตอน The DCA Bitcoin ระบบการออมในเงินที่มั่นคง รวยแบบพลิกชีวิตด้วยการออมนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยนะครับอ่ะเริ่มต้นก่อนนะครับด้วยชุดคำถามนะครับ What where when why how to ในเรื่องของ ดี ซี เอ และสินทรัพย์ใดๆก็ตามเช่น Bitcoin เรามีชุดคำถามครับ ว่าทำไมต้องใช้วิธีการ ดี ซี เอ และในสินทรัพย์สินทรัพย์นี้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะไปทีละประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคือทำไมเราต้องอะไรครับ อ่าทำไมเราต้อง ดี ซี เอ ด้วยทำไมเราต้องลงทุนด้วยการ ดี ซี เอ ทำไมเราต้องออมด้วย ดี ซี เอ ใน Bitcoin นะครับ อันดับแรก ดี ซี เอ คืออะไร คือการซื้อถัวเฉลี่ย คือการออมครับ คือการที่เราเนี่ยไม่สนราคาครับ แต่เราเน้นวินัยในการซื้อขาย ตรงเนี้ยจะไม่ได้อธิบายเพิ่มเท่าไหร่นะครับ คุณแค่รู้พอว่า ดี ซี เอ คือการถัวเฉลี่ย วันนี้ในการทำกำไรครับ เราไม่รู้หรอกว่าถูกกับแพงเนี่ยมันคืออะไร คืออยู่ตรงไหน ตรงไหนคือถูก ตรงไหนคือแพงเราไม่รู้ ดังนั้นเราเลยเอาวิธีการที่เรียกว่าถัวเฉลี่ยเนี่ยมาใช้นะครับ มาใช้ในการที่จะ มาดูว่าเฮ้ยถ้าฉันซื้อตรงเนี้ยอย่างน้อยฉันไม่ต้องการทุนที่ถูกที่สุดหรอก บางทีฉันอาจจะซื้อถูก บางทีฉันอาจจะซื้อแพงได้พอเฉลี่ยเฉลี่ยกันเนี่ย ราคาไม่สูงมาก และเวลาเราซื้อแบบนี้เราหวังผลระยะยาวเหมือนเป็นการออม เราหวัง ห้า ปี สิบ ปีในสินทรัพย์ที่คิดว่าอนาคตเติบโตได้ ดังนั้นเราไม่ได้สนใจราคาเลย แต่เราสนใจวินัยว่าเรามีวินัยในการซื้อมีวินัยในการออมไหม ไม่ใช่ออมออมอยู่ทุบกระปุกหมูไปซื้อของที่อยากได้ ไปใช้จ่ายจำเป็น อันนี้ก็ต้องไปพูดในสไลด์ถัดไปนะครับ ซึ่งจะมีบอก ดังนั้น keyword สามอย่างคือซื้อถัวเฉลี่ยขาดทุน ถ้าเอ้ยไม่ใช่นะครับ ขออภัยซื้อถัวเฉลี่ย ทำไมล่ะ เพราะทำกำไรทำได้จากซื้อถูกขายแพง แต่เราไม่รู้ว่าถูกที่สุดอยู่ตรงไหน มันเราก็ซื้อปนๆกันไป อย่างน้อยเนี่ยต้นทุนเราก็ไม่ ได้แพงมากนะครับ และมันเหมาะกับการที่เป็นการออม เพราะวันนี้เราออมในสินทรัพย์ในระยะยาว อย่างเช่น Bitcoin นะครับ เรารู้ว่าอนาคตเนี่ยมันน่าจะเติบโตนะ ดังนั้นการใช้วิธีการถัวเฉลี่ยในการออมในการเก็งกำไรระยะยาวๆ ไม่ใช่ในระยะสั้นนะครับ ระยะยาวๆเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ และเอาเงินเย็นมาซื้อ เงินเย็นคืออะไร เราเท่าไหร่ถึงเรียกว่าเงินเย็น ให้คุณไปหาคำตอบเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเองนะครับ ต่อมารู้จัก ดี ซี เอ นะครับ รู้ก่อนทำไม่ใช่วิธีการลงทุนที่ดีที่สุดนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ไปก่อน และการ ดี ซี เอ คือการลดความเสี่ยงในการลงเงินก้อนใหญ่ครับ วันนี้เรามีเงินอยู่ หนึ่งล้านบาท เราจะลงตุ้มเดียวเลย แต่ถ้าเกิดเราลงตุ้มเดียวสมมติซื้อที่ราคา สิบ บาท ลงไปเลยล้านหนึ่ง อยู่ดีราคามันร่วงลงมาเหลือ ห้า บาท โอ้โห คุณติดลบหนักหนามากนะครับ แต่ ในมุมมองกลับกันถ้าเราค่อยๆทยอยซื้อเราอาจจะซื้อของที่มันไม่ได้ถูกที่สุดแต่ค่อยๆซื้อไปเรื่อยๆแบบเนี้ย ความเสียหายเมื่อราคามันลงมามันก็จะไม่มากเท่าเมื่อกี้ใช่ไหมครับและในอนาคตเองเนี่ยเราอาจจะเผลอๆเราแบ่งไม้เข้าซื้อได้จุดที่ถูกที่สุดด้วยเฮ้ยอันนี้ก็คงจะได้เปรียบกว่าเนาะสามครับเน้นสะสมเน้นวินัยในการลงทุนอย่างที่ผมบอกไปเลยหลายๆคนครับเราเข้ามา ดี ซี เอ เราเน้นระยะยาวดังนั้นเราจะไม่เอาเงินก้อนออกไปก่อนออกไปใช้จ่ายออกไป ทำตามเป้าหมายที่เราอยากได้ระยะสั้นแบบนี้ไม่เอานะครับคุณต้องเน้นวินัยอย่างยิ่งเลยคุณถึงจะประสบความสำเร็จรวยจากการออมได้นะครับแล้วแนวทางในการลงทุนล่ะแน่นอนลงด้วยเงินเย็นครับลงครั้งละไม่มากแต่เน้นความสม่ำเสมอลงทุนระยะยาว เจ็ดถึงสิบ ปีครับ หนึ่งถึงสอง ปีไม่ต้องมาคุยกันด้วยวิธีการนี้ครับออมยาวๆไปเลยออมสิบปีออมเหมือนแบบซื้อลืมซื้อเก็บซื้อลืมแบบได้เลยนะครับโดยที่เราต้องมี mindset ก่อน mindset ไม่ผ่านทำอะไรก็ไม่ work นะครับคุณต้องมีทัศนคติบวกกับตลาดก่อนเรารู้ว่าตลาดมีขึ้นมีลงในขึ้นมีย่อในลงมีเด้งมีความผันผวนเสมอเมื่อกราฟขึ้นเราไม่ขายเมื่อกราฟลงเราไม่ขายเพราะเรารู้ว่าเราออมเพื่ออะไรเราออมเพื่อเราคาดหวังในเจ็ดปีสิบปีให้มันเติบโตตามเป้าหมายของเราชื่อว่าสุดท้ายราคาจะสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงออกมาวันนี้มันอาจจะถูกอยู่วันหน้ามันจะต้องโตขึ้นนะครับและพร้อมลงทุนระยะยาว พร้อมลงทุนระยะยาว แบบนี้คือ ไม่ใช่ว่าเงินที่คุณเอามาซื้อถัวเฉลี่ยเนี่ย แล้ววันหนึ่งคุณต้องรีบออกไปใช้ไม่ใช่นะครับซื้อเงินจมไปเลยซื้อลืมซื้อเงินจมไปเลยนี่คือการพร้อมลงทุนระยะยาวนะครับอ่ะ และผมชอบคำพูดนี้มากเลยนะครับจากโค้ชหนุ่มเราไม่ได้ลงทุนแข่งกับใครเราลงทุนเพื่อตัวเองผมลงทุนเพราะผมอยากมีชีวิตที่ออกแบบได้ดังนั้นพึงรำลึกไว้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวางแผนการเงิน ไม่ว่าจะเป็นวางแผนการออมไม่ต้องไปยุ่งกับใครสนใจแต่ตัวเองก็พอนะครับไม่ต้องไปแคร์เลยว่าไอ้คนข้างบ้านเนี่ยหรือคนรู้จักแม่งออมตั้งหมื่นหนึ่งกูอยากออมให้ได้เท่ามันว่ะแต่เราพร้อมแค่ห้าพันก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบครับ เราเอาตัวเองนี่แหละเราสบายใจแค่ไหนเราก็ออมเท่านั้นนะครับเพราะเราไม่ได้ลงทุนแข่งกับใครเนาะต่อมา ดี ซี เอ อย่างที่เราบอกไปแล้วเรารู้แล้ว ดี ซี เอ คืออะไรแล้วมันเหมาะกับอะไรบ้างล่ะทำไมต้องเป็น Bitcoin อย่างอื่นได้ไหมมีสาม keyword สาม checklist ให้เช็คครับหนึ่ง สินทรัพย์นั้นลงทุนยาวๆได้ไหมเอาแบบเจ็ดปีสิบปีบวกขึ้นไปเลยนะครับสอง เรามั่นใจหรือเปล่าในสินทรัพย์นั้นว่าระยะยาวมันเติบโตได้มีศักยภาพในการเติบโตสาม เราเริ่มต้นจากเงินไม่มากก่อนนะครับ เงินไม่มากต้องเป็นเงินเย็นเงินเย็นมันเท่าไหร่ล่ะถึงจะพออันนี้ต้องไปเรียนรู้เรื่องสมการการเงินต่อซึ่ง เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้จากอินเทอร์เน็ตเลยนะครับว่าสมการการเงินคืออะไรเงินสุทธิคือเอาบวกเท่ากับเงินออมบวกเอ่ออะไรนะเงินออมบวกเงินที่ใช้จ่ายบวกบวกกันลบๆอะไรนะครับไปเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ตได้นะครับมีเสมอแต่ถ้าเกิดผมจะแนะนำหนังสือทั้งหนึ่งเล่มได้ผมจะแนะนำอย่างยิ่งในหนังสือ Money Lecture เรียนหนึ่งครั้งใช้ได้ทั้งชีวิตตรงนี้ดีมากๆนะครับผมเขียนรีวิวไว้ในหน้าเพจ Facebook ด้วยใครที่เป็นเหมือนเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนหรือว่าเป็น New Jobber แบบผมเนี่ยแนะนำโคตรๆนะครับคือคุณจบมาเนี่ยคุณแทบจะไม่รู้อะไรในการเงินในชีวิตเลย ไม่รู้ต้องวางแผนการเงินยังไงเล่มนี้จะช่วยคุณเข้าใจแบบถึง กระดูกสันหลังเลย ผมพูดอย่างนี้เลยนะครับแนะนำอย่างยิ่งแต่คนที่ไม่ได้อยากซื้อหนังสือหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตได้นะครับมีสอนเพียบเลยนะเรื่องสมการการเงินเยือนเงินเย็นคืออะไรแล้วเท่าไหร่เรียกว่าเงินเย็นนะครับ และอันนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนรู้นะครับคือที่เราจะทำกันเนี่ยมันเป็น มุมมองของการลงทุนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องเริ่มนะครับเริ่มวางแผนจากฐานไปก่อนเห็นไหมเริ่มต้นจากการออมมีเงินมีเขาเรียกว่าเงินเก็บสำรองฉุกเฉินมีกองทุนมีเอ่อประกันให้เรียบร้อยมีตัวของเงินเก็บที่ทำตามเป้าหมายเมื่อวางแผนทั้งหมดแล้วเราก็ค่อยมาลงทุนด้านบนตรงนี้เพราะมันมีความเสี่ยงมีความผันผวนสูงนะครับดังนั้นก่อนที่จะออมคุณไปเรียนรู้เรื่องการวางแผนก่อนไม่ใช่วันนี้รู้ว่าบิตคอยน์ดีแต่ไม่รู้ว่าดียังไงฉันสั่งแต่ว่าออมสุดท้ายครับคุณบ้านไฟไหม้มีอุบัติเหตุไม่มีเงินไปจุนเจือสุดท้ายคุณเอาเงินออมไปใช้แบบนี้ไม่เอานะครับดังนั้นไปศึกษาเรื่องนี้ก่อนแล้วค่อยมาตัดสินใจออมก็ยังไม่สายเนอะอ่ะต่อมาครับเรารู้แล้วว่าทำอะไรคือ ดี ซี เอ แล้วทำไมต้องใน Bitcoin นะครับเราก็มาดูต่อนะครับว่าเฮ้ยทำไมต้อง ดี ซี เอ ใน Bitcoin แน่นอนครับหลายคนเชื่อมั่นว่าเป็น Store of Value หรือเงินที่มั่นคงแต่คุณเชื่อไหมผมจะบอกคุณแบบที่คนอื่นไม่ค่อยจะบอกคุณคืออย่าเชื่อผมให้คุณไปศึกษาก่อนว่าไอ้ Bitcoin เนี่ยมันเป็น Store of Value เป็นเงินที่มั่นคงอนาคตจะเติบโตได้จริงไหมถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่อยากศึกษาแนะนำให้ไปดูคลิปของอาจารย์พิริยะอาจารย์ตั้มคลิปนี้เลยนะครับนี่ Why Bitcoin นะครับใน YouTube หรือถ้าใครเนี่ยอยากศึกษาที่มันดีฟกว่านั้นละเอียดกว่านั้นแนะนำซื้อ The Bitcoin Standard ตรงนี้ขึ้นมานะครับไปซื้อหนังสือเล่มนี้ผมบอกเลยไม่ผิดหวังแต่อ่านไม่ง่ายนะหนึ่งครั้งในชีวิตก็ควรอ่านสักครั้งนึงแหละอ่านไม่ง่ายแต่สาระเต็มเปี่ยมนะครับใครอยากศึกษาลองศึกษาจากสองอันนี้ก่อนนะครับว่าทำไมเราต้องลงทุนใน Bitcoin ต่อมาครับก็ศึกษาแล้วกลับมาถามตัวเองครับเฮ้ยมันเหมาะไหมเนี่ยสามคำถามที่เราจั่วหัวไว้ตอนแรกเนี่ยมันเหมาะหรือเปล่านะครับถ้าเหมาะก็ค่อยไปต่อตอบด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องเชื่อผม ต่อมาครับสิ่งที่ผมจะแนะนำคือทำไมเราต้องลงทุนใน Bitcoin ล่ะเราลองย้อนตัวเองนั่ง Time Machine กลับไปครับอันนี้ข้อมูลที่ผมนำเสนอเพื่อนๆสามารถไป search ได้นะครับจากเว็บไซต์ ดี ซี เอ บิตคอยน์ ดอท คอม นะครับณวันนี้ครับเพื่อนๆลองไปใช้ดูนะตรงนี้ให้ใส่ว่าวันนี้เพื่อนๆเนี่ย จะออมเงินกี่บาทนะครับออมเงินกี่บาทแล้วจะออมทุกเท่าไหร่ออมทุกสัปดาห์ออมทุกครึ่งเดือนออมทุกเดือนสมมติผมบอกว่าวันนี้ผมถ้าย้อน time machine กลับไปสามปีที่แล้วอ่าย้อนกลับไปสามปีที่แล้วนะครับผมออมเงินเนี่ยทุกเดือนเลยเดือนละหนึ่งร้อยเห็นไหมเอาแค่ monthly คือทุกเดือนสตาร์ทเมื่อสามปีที่แล้วครับและ คาดการณ์ว่าเฮ้ยถ้าผมย้อนกลับไปสามปีที่แล้วแล้วถ้าเกิดผมลงทุนเนี่ยผ่านไปสี่ปีเงินทุนผมเป็นเท่าไหร่ผมก็จะออมครับได้ สามพันเจ็ดร้อย บาท เงินต้นเงินตั้งต้นที่คุณจะต้องลงทุนนะ สามพันเจ็ดร้อย บาท ซื้ออย่างเงี้ยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแต่พอผ่านไปสี่ปีครับคุณเนี่ยได้เติบโตมาถึงสี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถ้านานมากพอนะครับถ้านานมากพอ ดี ซี เอ อะไรวะได้ปีละเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมครับ แต่อันเนี้ยมันก็เป็นตัวเลขที่แล้วแต่สภาวะตลาดผมไม่ได้มาเชิญชวนคุณให้ลงทุนใน Bitcoin เพราะมันมีตัวเลขเปอร์เซ็นต์เยอะขนาดนี้นะครับให้คุณไปศึกษาก่อนว่าทำไมถึงลงทุนไม่ใช่คาดหวังกำไรครับแต่มันมีเหตุผลอื่นที่น่าสนใจมากกว่าผลกำไรที่เราจะออมกันยาวๆนะครับอ่ะต่อมาครับเรารู้แล้วว่าทำไมต้องลงทุนใน Bitcoin ไปศึกษานะครับตอบคำถามและดูซิว่าเฮ้ยถ้าเราย้อน time machine กลับไปเนี่ยมันโอเคไหมที่จะแบ่งเงินเนี่ยมาออมใน Bitcoin หรือสินทรัพย์ที่อนาคตคิดว่าจะเติบโตแล้วซื้อที่ไหนอ่ะ ซื้อเมื่อไหร่ดีสำหรับการ ดี ซี เอ ใน Bitcoin นะครับก็ซื้อใน Exchange ทั้งในและนอกประเทศได้เลยนะครับคุณก็กดซื้อแล้วเก็บในตัวของ Exchange ได้หรือจะซื้อแล้วเก็บใน Hardware Wallet ถ้าเกิดคุณจะซื้อแล้วเก็บใน Hardware Wallet ผมแนะนำนะซื้อ บี ยู เอส ดี ใน Binance โอนไปที่ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับซื้อ Bitcoin ใน เอฟ ที เอ็กซ์ จะโอน Bitcoin เข้า Hardware Wallet คุณฟรีวันละครั้งอันนี้คือข้อแนะนำนะครับซื้อเมื่อไหร่เว้นนะครับซื้อเมื่อไหร่ซื้อทุกสัปดาห์ซื้อทุกครึ่งเดือนหรือซื้อทุกเดือนเช่นวันนี้คุณออมเงินเนี่ยมีเงินแบ่งมาออมเดือนละ สองพัน บาทคุณก็เลือกเอาว่าจะซื้อ สองพัน เนี่ยเดือนละครั้งหรือจะแยกเป็นครึ่งเดือนเดือนละครั้งไม่ต้องสนใจราคาครับและไม่มีวิธีไหนดีกว่าวิธีไหนแล้วแต่คุณจะเลือกซื้อไม่สนใจราคาเน้นรักษาวินัยในการออมวินัยในการซื้อวินัยในการเก็บไม่ถอนออกไปก่อนกว่าจะครบเป้าหมายระยะยาวเจ็ดปีสิบปีก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะต่อมานะครับวันนี้เรารู้กันครบแล้ว Bitcoin คือ ดี ซี เอ คืออะไร ทำไมต้อง ดี ซี เอ ใน Bitcoin ซื้อเมื่อไหร่ซื้อที่ไหนแล้วแต่คุณ ต่อมาผมจะมาแนะนำนะครับว่าทำยังไงล่ะให้มันง่าย หลายคนเนี่ยไม่มีวินัยนะครับ ผมแนะนำเลยให้คุณใช้ Binance นะครับ ถ้าในตัวของคอมพิวเตอร์เนี่ยให้กดคำว่า Earn และกดคำว่า Auto Invest ครับ เหมือนเป็นตัวช่วยในการเหมือนวันนี้คุณมีบัญชีอยู่บัญชีหนึ่งแล้วเขาจะตัดเงินไปซื้อ Bitcoin มาเก็บให้คุณอัตโนมัติ โดยที่คุณแค่เอาเงินไปวางไว้ให้เขา เขาก็จะตัดเงินไม่ต้องใช้วินัยเลย ใช้ใช้ว่าเฮ้ยให้มันตัดไปเลยดีกว่าสำหรับใครที่ไม่ชอบแบบเผื่อกลัวลืมอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนผมเนี่ยก็ใช้ Auto Invest เนี่ยสะดวกสบายมากนะครับ ส่วนในแอปเนี่ยเข้าจากหน้าแรกได้เลยนะครับ ชื่อว่า Auto Invest พอมาถึงตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเนาะ คุณก็ดูว่าคุณอยากออมในสินทรัพย์ไหน ส่วนตัวผมก็ออมใน Bitcoin ครับ ตรงนี้มันก็จะให้เลือกเนาะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าใน อาร์ โอ ไอ ในอดีตเนี่ยพวกคุณจะออม สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี มันได้ อาร์ โอ ไอ ปรับมาเท่าไหร่จากอดีต ซึ่งเปลี่ยนแปลงได้ และ อาร์ โอ ไอ ตรงนี้ไม่ได้บอกถึงอนาคตคุณจะได้เท่านี้นะครับ เป็นไปตามสภาวะตลาด เมื่อคุณลองดูตรงนี้แล้วให้กดสร้างแผนตรงนี้ กดสร้างแผนแล้วมันจะขึ้นหน้านี้มาครับ Stable Coin ที่คุณจะให้ระบบตัดเงินของคุณมีทั้งสองอย่างคือ ยู เอส ดี ที และ ยู เอส ดี เห็นไหมครับ คุณก็กำหนดว่าวันนี้คุณจะให้เขาตัดเงินเท่าไหร่ แล้วความถี่ล่ะ ทุกวันทุกสัปดาห์ ทุกครึ่ง ทุกสองสัปดาห์หรือทุกเดือน คุณมา setting ตรงนี้ได้ ขั้นต่ำสิบเหรียญนะครับ ประมาณ สามร้อย กว่าบาท โดยที่คุณจะให้เขาตัดจากตัว spot กระเป๋า spot เลย คุณก็ไม่ต้องมาติ๊กช่องนี้ครับ หรือคุณจะไปฝากไว้ flexible saving อยู่อยู่ใน Earn อยู่แล้ว คุณจะมาตัดผ่านตรงนี้ก็ได้ แต่ส่วนตัวผมนะ ผมแนะนำว่าไหนๆเนี่ย ถ้าเกิดคุณมี stable coin แล้วคุณไม่ได้ทำอะไรเนี่ย คุณเอาไปไว้ใน flexible saving ใน Earn นะครับ มันจะได้สองเด้งเนาะ คุณจะได้ตัวของกำผลเขาเรียกว่ายังไงดอกเบี้ยในใน Earn ด้วยนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าเกิดคุณอยากตัดใน Earn คุณก็มาติ๊กช่องนี้ครับ แล้วก็ไป setting อะไรให้เรียบร้อยสำหรับใครที่ไม่มีวินัยในการซื้อใช้ระบบนี้โคตรดีนะครับ อยู่ใน Binance แต่สำหรับใครเนี่ยที่ใช้ใน Exchange อื่น คุณก็อาจจะต้องตั้งเวลาในการมาซื้อด้วยตัวเองเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับว่า เฮ้ยแอด โอ้ยมึงทำคลิปเนี่ยซื้อจริงปะวะ กูเห็นมึงแบบมึงกูรู้เหลือเกินวิเคราะห์กราฟเก่งจังเลยซื้อจริงปะวะ ก็ผมคนจริงครับ เอามาให้ดู แต่ไม่ได้มาอวดนะว่า เฮ้ย ผมทำจริง แต่ผมมาให้คุณดูว่า นี่ไง ห้าหมื่น เนี่ย ผมเริ่ม ผมเป็นคนหนึ่งนะที่เข้าตลาดมาเนี่ย แล้วไม่ได้สนใจในการเก็บกำไรเลย อาจารย์ผมสอนผมทุกวัน เติ้ล ถ้าเติ้ลอยากรวยด้วยด้วยบิตคอยน์ เติ้ลต้องออม เติ้ลต้องถือยาว ผมไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งปลายปีที่แล้วผมเจอ Bitcoin Standard ครับ ผมเข้าใจว่าทำไมต้องเป็น Bitcoin ผมเข้าใจว่าทำไมต้องออมระยะยาว ผมเข้าใจแล้วใน หนังสือเล่มนั้น ผมโคตรจะแนะนำเลย และผมจะให้คุณดูผมออมตั้งแต่เดือน สิบสอง ครับ เห็นไหม เริ่มออม ตอนนี้ทันไหม ทันครับ ผมเริ่มออมที่ราคา ห้าหมื่น เห็นไหม ก็ซื้อทุกราคาครับ จนมันย่อลงมาถึง สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ซื้อหมด เพราะเราคาดหวังว่า เจ็ด ปี สิบ ปี มันจะไม่ได้ราคานี้แล้วครับ มันอาจจะไปแสนเหรียญ ล้านเหรียญก็ไม่รู้ช่างมัน แต่เรารู้ว่ามันเติบโตแน่ๆ เพราะเรามั่นใจจากการศึกษาด้วยตัวเอง วันนี้ครับ Key Takeaway สาม อย่างก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้หนึ่ง อย่าเชื่อผมจนกว่าคุณจะศึกษาจนมั่นใจด้วยตัวเอง ไปศึกษาเรื่อง ดี ซี เอ ไปศึกษาของ Bitcoin แม่งดีจริงปะวะ ทำไมคนถึงสนใจกันไปศึกษาให้มั่นใจด้วยตัวเองก่อน อย่าเชื่อใครอย่าหูเบา เงินเงินของคุณเองรักษาด้วยตัวของคุณเองนะครับ สอง ไม่ต้องลงทุนแข่งกับใครครับ ออมเท่าที่เราพอใจ ไม่ต้องไปแข่งกับใครครับ เรารวยก็รวย เรารวยก็ได้ของเราเอง เขารวยก็เขาไม่ได้แบ่งเงินกับเรานี่ จะไปแคร์เขาทำไมใช่ไหมครับ สาม อยากพลิกชีวิต อยากพลิกชีวิตได้ต้องถือระยะยาวนะครับ ไม่โลภในสินทรัพย์ที่มีศักยภาพในการเติบโต ยกตัวอย่างเช่นเจ้าคุณปู่ครับ นี่เจ้าคุณปู่เจ้าคุณย่า มีที่ดินแถวสยาม ยุค หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ คุณจะมั่นใจได้ยังไงอะว่าที่ที่ดินแถวสยามตรงนั้น ปัจจุบันแม่งโคตรจะแพงเลย ไม่มีใครรู้ครับ และปัจจุบันก็เช่นเดียวกัน ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตบิตคอยน์จะไปถึงเท่าไหร่ แต่เราเข้าใจพื้นฐาน เราเข้าใจศักยภาพของเขา ว่าในอนาคตมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นได้ เหมือนเราซื้อที่ดินแถวสยาม แถวราชเทวี แถวเอกมัยทองหล่อณ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว เราก็ลืมหูลืมตาข้าม time machine มา สี่สิบห้าสิบ ปี โอ้โห ถ้าขายตอนนี้รวยเป็นเศรษฐีเลยใช่ไหมครับ ดังนั้น ก็มีวินัยกันให้มากนะครับ วินัยในการซื้อ วินัยในการออม วินัยในการเก็บเป็นสิ่งที่สำคัญในการ ดี ซี เอ Bitcoin อย่างยิ่งนะครับ สุดท้ายนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะ หรืออยากสนับสนุนช่องเราทำให้ง่ายๆเป็นกำลังใจได้ง่ายๆนะครับ ผ่านการสมัคร Youtube Membership สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรด โชคดีในการเก็บออมนะครับ ด้วยรักและชามะนาวสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ